เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมเงิน ไอ ดี อาร์เจนตินา แบบตัดผ่านบัตรไอ้ True Money Wallet ก็อย่างแรกต้องมีสอง ไอ ดี ไอ ดี แรกก็คือเป็น ไอ ดี หลักของเราที่อยู่อาร์เจนนะ นี่ผมให้ดูเงิน โอเค นี่อยู่อาร์เจน ไอ ดี สองของเราคือเป็น ไอ ดี ไก่ที่แบบที่อยู่ไทยอ่ะ โอเค สอง ไอ ดี นี้ต้องเป็นเพื่อนก่อนเกินสามวันนะ ถึงจะทำได้ ก็อย่างแรกเราต้องเข้าไปหน้าเติมเงินของ ไอ ดี ไทยก่อน โอเค เนี่ยพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเราเลือกแบบส่งบัตรไอ้ดิจิทัลแบบยังไงอะอ่ะ กดอะไรอะโอเค ทีนี้เราก็เลือกราคาที่เราจะเติม โอเคนะ นี่ อันนี้จะเติมร้อยห้าสิบโอเค ใส่รหัส โอเค ทีนี้เราก็เลือกเพื่อนที่จะส่งก็คือ เราจะส่งให้ ไอ ดี นี้ นี่ ไอ ดี ตัวนี้ เราก็เลือกคนนี้ แล้วก็ส่งไป จะพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย โอเค ทีนี้กดยอมรับ โอเค พอเกาะเสร็จอะไรปุ๊บ เราเสร็จแล้วก็กดส่งเลยฮะ ทีนี้ก็รอ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าได้แล้ว เราก็ไปดู ไอ ดี นี้ มันจะมีมาหนึ่งข้อความ โอเค อยู่ไหน นี่ น่าจะนี้มั้งไหนอะมายัง เอ่อ การยืนยันอีเมลได้ส่งมาถึงคุณแล้วของขวัญกำลังเดินทางบ้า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 โอเค มาแล้วนี่ คือมาละ ทีนี้เราก็กดรับของขวัญ เดี๋ยวมันจะแปลงค่าเงินให้เลยนะฮะ นี่ อันนี้คือได้ละ อ่า นี่เข้าละ ก็แค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไร สอนง่ายๆ